ทำ เมนูอาหารต้มปลาสูตรอีสานบ้านเฮา สูตรสมัย แต่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ สมัยตะกี้พี่น้อง อันนี้บ่ได้ทอดเกล็ดบ่ได้เอาขี้ออกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า หน้าฝนเบิดแล้ว ปลาเป็นปลาขอดแล้วพี่น้อง ปลาเขาเริ่มมันแล้วพี่น้อง ผมก็จะใส่กระปุกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ขาดแต่มดแดงพี่น้อง ผมสิขึ้นเอามดแดงเดี๋ยวนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยว มาถ่ายปลาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ผมก็ได้ปรุงแต่งเรียบร้อยพี่น้องเด้อ นี่ แล้วก็ นี่ ขาดบ่ได้พี่น้องผักกะแยงพี่น้อง แล้วก็ใบมอน นี่ ใบมอนบ้านเฮาหอมเด้อพี่น้องเด้อใส่ต้มปลาแซ่บเด้อ ผักกะแยง ผักกะแยงปูผักกะแยง นี่ผักกะแยงปู บ่แน่ใจว่าปูปลูกหรืออาปลูกเด้อ นี่ เดี๋ยวไปเอามาได้ผุดละ พุ่น ถึงสวนเราพุ่นละ นี่